ตอนนั้นคุณคิดอะไรอยู่บ้างเหรอ ถ้าเป็นเรื่องดีให้บอกพรุ่งนี้ แต่ถ้าไม่ดี <laughs> ให้บอกว่าลืมแล้วนะ ทุกคนบอกว่าเขาเป็นขุนนางทรยศ แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ก็เลยค้นหาร่องรอยในหนังสือโบราณเพื่อเขียนสิ่งนี้ เกี่ยวกับโจวเซิงเฉิน เกี่ยวกับชีวิตอ๋องน้อยหนานเฉิน <laughs> แน่นอน นักวิทยาศาสตร์อย่างคุณอาจเชื่อในหลักการมากกว่า ไม่ว่าอย่างไร อ่านให้จบนะ ถ้าไม่จบ ฉันไม่แต่งงานด้วย เหตุใดลอกกระดูก เพียงเพราะเขามีกระดูกงดงาม เช่นนั้นเองหรือ องค์รัชทายาทประสงค์ให้ลอกกระดูกเขา ต่อหน้าเหล่าราษฎร ลงโทษหนักหนา อ๋องน้อยหนันเฉินนั้นไร้ชายาและบุตร แต่กลับมีข่าวลือกับพระชายารัชทายาท หลังอ๋องน้อยหนานเฉินตาย พระชายารัชทายาทก็ตาย ลือกันว่า นางแขวนคอตายที่หอสูงในจวนอ๋อง และยังลือว่า นางกระโดดลงมาจากกำแพงเมืองหลวง ผู้คนลือกัน แต่สรุปไม่ได้ หลักฐานมีเพียงกวีสร้างหลินฟู่จากลายมือพระชายารัชทายาทในหอเก็บหนังสือ เล่าต่อกันมา ให้คนสรรเสริญ ท่าทางที่สง่าของเขาถูกฝังลึกลงไปในโลก ภายใต้แค่คำพูดไม่กี่คำ
ถ่ายรูปเหรอครับ
หืม
เอาก็เห็นคุณแต่งตัวซะเรียบร้อยเลยอะ แล้วก็โพสท่า ได้ ผมวางใจแล้ว
วางใจอะไรครับ
ก็คุณนั่งอยู่ตรงนี้นานมากนะไม่รู้เลยเหรอผมมองมาครึ่งชั่วโมงแล้ว กลัวว่าคุณจะคิดสั้น
เอาจริงสิครับ
iQIYI。